สวัสดีครับ ฟิกเกอร์ เอ ไอ กำลังฮิตเลยมาทำโมเดลกันนะครับ เริ่มต้นนะครับจากแอป Gemini นะครับ เราก็เข้ามาในแอป กดเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วเข้าไปที่แกลเลอรี่รูปภาพ เลือกมาหนึ่งรูปภาพที่เราต้องการ ใส่ prompt นะครับ หรือว่าคำสั่งที่เราจะให้มันเป็นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ แล้วกดส่งให้ เอ ไอ ได้ประมวลผลนะครับ รอสักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลานานหรือไม่นานแล้วแต่ของบุคคลนะครับ พอประมวลผลเสร็จแล้วนะครับ รูปภาพที่ได้มานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เป็น เอ ไอ ที่สร้างขึ้น ต่อมานะครับ เรากดบันทึกนะครับ ด้านบนมุมขวานะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในเครื่องของเรานะครับ ก็จะได้ออกมารูปภาพสวยๆแบบนี้ ลองไปเล่นกันดูใครได้รูปภาพไหนมาอวดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ